ครับก็นะครับกลับมานะครับสวัสดีกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดสรุปหลักหน่วยล่างนะครับ เมื่อวานนะครับตัวเลขหลักหน่วยผมก็ลงไปแล้วนะครับส่วนวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้เลยนะครับหลักหน่วยล่าง นะครับแล้วเราก็ค่อยกลับไปสู่เข้าในชุดสามตัวบนและสองตัวบนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีหวยลาวนะครับหวยลาวนะครับผม เมื่อวันพุธที่แล้วนะครับใครที่ซื้อหวยลาวกับผมนะครับก็ยินดีด้วยนะครับรวยอีกแล้วครับท่าน รวยอีกแล้วครับผมหวยลาวนะครับผมส่งนะครับส่งให้นะครับ วันนี้นะครับหวยลาวนะครับอย่าลืมนะครับแอดไปที่ เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับเดี๋ยวผมจะ ส่งหวยลาวทาง แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับแอดไปเลยนะครับก็ฝากขอบคุณนะครับฝากติดตามนะครับฝากขอบคุณฝากติดตามนะครับ แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับก็อย่าลืมแอดเข้าไปนะครับ โอเคครับวันนี้หวยลาวก็จะส่งไปทาง แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับทางหวยลาวของผม นะครับส่วน เบอร์รายนะครับรายส่วนตัว นะครับ Apple นะครับ Apple ก็ อาจจะยังไม่ได้ส่งทางไลน์ส่วนตัวนะครับขอให้ทุกท่านนะครับแอดไปทาง ไลน์ เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับส่วนใคร นะครับส่วนใครที่ทำบุญ นะครับส่วนใครที่ร่วมทำบุญกับ Apple นะครับส่วนใครที่ร่วมทำบุญกับ Apple นะครับ ที่ได้รับเลขนะครับหวยซองไปแล้วนะครับ ที่ได้รับเลขหวยซองไปแล้ว นะครับได้โปรดนะครับ ส่งสลิป นะครับส่งสลิปมาที่ แอด ไอ ดี นะครับก็จะเป็นเบอร์นี้ นะครับก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับคือเบอร์โทรผมนะครับส่วนใครที่โทรมาผมไม่ได้รับผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่า บางครั้งนะครับผมอาจจะไม่ว่างนะครับแต่ผมก็พยายามไล่ตอบไลน์ทุกๆคนนะครับ ใครที่นะครับร่วมทำบุญกับผมนะครับให้ แอดไลน์เบอร์นี้นะครับแล้วก็ส่งสลิปมาที่ไลน์เบอร์นี้นะครับแล้วทีนี้ได้รับเลขนะครับได้รับเลขในชุดของอ่าแยกคอกวัวไปแล้วนะครับผมส่งให้ไปแล้วสองตัวอย่าพยายามแชร์เลขออก นะครับใครที่ได้รับเลขไปแล้วให้หาซื้อลอตเตอรี่ นะครับให้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับใครที่ร่วมทำบุญกับผมนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับส่วนใครที่ ส่งสลิปมาที่นี่ผมจะไล่ตอบนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ผมก็คือเบอร์นี้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านส่วนวันนี้ใครที่ อยากได้หวยลาวนะครับให้แอดไปที่ เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับย้ำอีกครั้งนะครับคงเข้าใจที่ผมพูดนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับวันนี้หวยลาวเจอกันที่ แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับส่วนใครที่ ได้หวยซองไปแล้วได้หัวซองของแยกครอบครัวชุดนี้ไปแล้ว นะครับ ได้ชุดนี้ไปแล้วนะครับ คนที่ร่วมทำบุญกับผมนะครับอย่าแชร์เลขออกนะครับก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีแน่นอนนะครับเอาละครับทีนี้ ใครที่ นะครับ ส่งสลิปมาทางไลน์เบอร์ผมแล้วผมก็ ผมอาจจะไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่นะครับอาจจะตอบช้านิดนึงแต่เขาจะไล่ตอบทุกคนนะครับได้เลขไปแล้วหาซื้อลอตเตอรี่ไปเลยมาครับวันนี้ วันนี้นะครับเรามาสรุปในส่วนของชุดหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างนะครับสูตรที่สามหลังจากที่ผมทำให้สองสูตรไปแล้วนะครับบุญทานที่ท่านทำ นะครับบุญทานที่ท่านทำในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ บุญในครั้งนี้นะครับได้ตอบกับท่านไปร้อยล้านพันล้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ จัดให้แน่นอนปลดหนี้กันทุกคนนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับอ่ะวันนี้มาดูในส่วนของหลักหน่วยล่างสูตรที่สามนะครับหลักหน่วยล่างสูตรที่สามนะครับเราจะคำนวณโดยการใช้หลักสิบบวกกันสองครั้งทำการบวกหลักสิบหนึ่งครั้งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะทำบวกสี่บวกสองนะครับอ่ะมาดูนะครับในงวดที่หนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับเราก็ใส่เก้า ปากกาก็ไม่เป็นใจนะครับต้องขออภัยไปด้วยเก้าบวกสี่นะครับเป็นสิบสาม สามบวกสองเป็นห้านะครับ เห็นไหมครับเราก็จะคำนวณได้ได้เก้า สาม ห้าผลรางวัลนะครับสองตัวล่างออกสาม เก้า หลักหน่วยเราเข้าที่เลขเก้านะครับ สูตรหวยเข้าเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองนะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสาม นะครับศูนย์บวกสามเราได้สามนะครับ ใส่สามไปเลยครับสามบวกสี่นะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า นี่ครับเราก็จะได้ที่สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้านะครับผลรางวัล ออก นะครับออกเจ็ดสาม เป็นงวดที่สองเอ๊ะตัวเลขมาแปลกๆนะครับมาทั้งสองตัวเลยครับท่านผู้ชม สูตรนี้มาทั้งสองตัวผมเพิ่งเห็นนะครับนี่ครับ มาทั้งสามทั้งเก้าออกสามเก้างวดนี้หลักหน่วยเราได้สาม มาเข้าอีกแล้วครับเจ็ดสามมาทั้งสองตัวเลยนะครับ สูตรนี้ น่าลุ้นมากครับโอเคครับมาดูงวดที่สามกันนะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกเจ็ด นะครับหกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม เราก็ใส่สาม สามบวกสี่ นะครับเป็นเจ็ดเราก็ใส่เจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า นี่ครับ เราได้สามเจ็ดเก้างวดนี้งวดที่สาม นะครับ งวดที่สามได้สามเจ็ดเก้าผลรางวัลนะครับออก หนึ่งเก้า นะครับฉะนั้นเราเข้าที่เลขเก้าเป็นงวดที่สาม นะครับงวดที่สี่นะครับงวด ล่าสุดของเราสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่ง นะครับเป็นห้า เราใส่ห้าเลยครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง เราได้ห้าเก้าหนึ่งผลรางวัลนะครับงวดล่าสุดออกศูนย์ห้านั่นก็หมายความว่าหลักหน่วยเราเข้าเลขห้าเห็นไหมครับเป็นสูตรง่ายๆแต่ก็เข้า นะครับ งวดประจำวันที่ นะครับประจำวันที่สิบหก นะครับเรามาดูกัน เจ็ดบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ได้สิบสี่มาแล้วครับตัวที่หนึ่ง หลักหน่วยของเรา สี่ บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบมาแล้วครับ สิบหกนะครับ เมษายน นะครับ สิบหกเมษายนหกสี่ ชุดนี้เป็นชุดหน่วยนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาสรุปให้เลย สี่แปดศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับ สี่แปดศูนย์ นะครับทีนี้เรามาดู เรามาดูชุด นะครับชุดหลักอ่า หลักหน่วยนะครับอีกสองสูตรที่ผมลงให้เมื่อวาน เก้าหนึ่งสามและสี่สามสองนะครับ เก้า หนึ่ง สาม สี่ สาม สอง นะครับหลักหน่วยของเรา ทีนี้ ทีนี้เรามาดูตัวชน ตัวชนที่หนึ่งนะครับก็คือคู่สาม นะครับเราก็ใส่สามเลย มาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับหลักหน่วย เดี๋ยวผมจะลงให้ตรงนี้นะครับ x x นะครับก็คือสามนะครับ ตัวถัดมานะครับหลักหน่วยของเราได้เลขสี่ สามสูตรตัวที่ชนเนี่ย นะครับเราก็ใส่สี่ไปเลย นะครับฉะนั้นตัวที่ชนเนี่ย ก็คือเลขสามเลขสี่ นะครับในชุดหลักหน่วย ทีนี้ ทีนี้นะครับ เรามาดู อีกตัวก็คือ นะครับ อีกตัวก็คือหลักหน่วยผมวางไว้ที่เลขแปดทำไมถึงวางไว้ที่เลขแปดครับ เพราะสูตรหวยวิ่งล่าง เพราะสูตรหวยวิ่งล่าง นะครับ วิ่งล่างเราได้ วิ่งล่างตัวเดียวเนี่ย ได้ที่เลขแปด และก็สูตรหวยวิ่งล่างจะเน้นที่หลักหน่วยเห็นไหมครับ ผมก็เลยไปชนกับเลขแปด ผมจะวางไว้ที่เลขแปดหลักหน่วย นะครับ นี่ครับ เราจะได้หลักหน่วยที่สามสี่แปด นะครับสามสี่แปดนี่คือตัวเน้น นะครับผมผมจะเน้นให้ที่สามสี่แปด นี่ครับก็คือหลักหน่วยส่วนใครที่ชอบศูนย์ หนึ่ง เก้า สองนี่ก็เอาไปเล่นได้ ชอบในชุดศูนย์ หนึ่ง เก้า สองก็เอาไปเล่นได้นะครับแต่ Apple ก็จะวางให้ที่สามตัว ในส่วนของหลักหน่วย นะครับในเมื่อเราได้หลักหน่วยสรุปหลักหน่วยมาแล้ว ทีนี้ มาดูในส่วนของ อ่าหลักสิบที่ผมเน้นให้ หลักสิบได้ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ นะครับหลักสิบทีนี้ก็จะจับรองจับคู่ดูนะครับก็จะเป็นศูนย์ สาม นะครับศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ และศูนย์ แปด นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ็ด สาม นะครับ เจ็ด สี่ และเจ็ด แปด นะครับถัดมาก็จะเป็นสอง สอง สาม สอง สี่ และสอง แปด นะครับถัดมาก็จะเป็นสี่ สาม สี่ สี่ และสี่ แปดนั่นเอง นะครับ ทุกท่านนะครับก็คงจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าตัวเลขโอกาสที่ มันจะมาเนี่ย ตัวไหน นะครับที่ผมส่งให้เป็นเลขชุดแยกครอบครัวนะครับมีติดในนี้ เห็นไหมครับถ้าสมมุติว่าจับตัวนี้หลักหน่วยเอาที่เลขศูนย์อีกหนึ่งตัวเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเลขศูนย์อีกหนึ่งตัว ถ้าเราเพิ่มศูนย์ ไปอีกหนึ่งตัวเราก็จะได้ที่ ศูนย์ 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 อ่าศูนย์ สาม ถ้าเราเพิ่มศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ นะครับศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็จะเป็นสองศูนย์ และเป็นสี่ศูนย์ นี่ครับ มันจะได้ตัวเลขในนี้ ตัวนี้มีชนแน่นอนนะครับ มีให้เห็นผมว่ามีให้เห็นออกมามันต้องออกมานะครับ ถ้าใครซื้อลอตเตอรี่มีโอกาสที่ได้ลุ้นบนด้วย นะครับ โอเคครับหลักหน่วยล่างนะครับสามสี่แปดศูนย์นะครับแอดเปิลให้ฟรีๆไปอีกแล้ว หลักสิบนะครับศูนย์เจ็ดสองสี่เน้นศูนย์ตัวเลขสังเกตดูนะครับสอง สูตรนี้ก็สอง นะครับโอกาสที่เลขสองจะมาร่างนี่มีแน่นอน นะครับผมก็ให้ตามนี้ถ้าจับคู่สิบหน่วยก็จะได้ตามนี้นะครับผมอ่ะทีนี้ ย้ำอีกครั้งนะครับวันนี้มีหวยลาวนะครับวันนี้มีหวยลาวนะครับใครที่ นะครับใครที่อยากได้หวยลาวนะครับแอดไปที่ เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับผมจะไล่ส่งเลขให้แทบทุกคนทุกคนนะครับที่ยังแอด เอ พี เจ็ด เจ็ด หลายท่านที่ได้ไปงวดที่แล้วนะครับวันนี้จะส่งให้ทางนี้เหมือนกันนะครับส่วนใคร นะครับใครที่ได้เลขชุดนี้ไปแล้วนะครับคนที่ ร่วมนะครับทำบุญนะครับกับ Apple คนที่ร่วมทำบุญกับ Apple นะครับก็ส่งสลิปนะครับมาทางที่ ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้นะครับก็คือเบอร์ผมผมอาจจะไม่ได้รับนะครับแต่ผมก็จะส่ง นะครับอาจจะไล่ตอบแทบทุกคนนะครับ บางทีผมอาจไม่ว่างแต่ผมก็อาจจะไล่ตอบนะครับก็ ใครที่ได้ไปแล้วนะครับก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับคนที่ร่วมทำบุญกับผมส่งสลิปมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด นะครับก็คือ ไอ ดี ไลน์ ผมนั่นเอง นะครับส่วน แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับจะเป็นข้อมูลที่ นะครับผมจะส่งลาววันนี้ให้ลืมอย่าลืมนะครับแอดไปแล้วผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้นะครับที่ใต้คอมเมนต์ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวยบุญกุศลครั้งนี้นะครับที่ทุกท่านได้ร่วมทำกับแอดเปิลก็ขอให้ ส่งผลให้แก่ท่านบุญทานครั้งนี้ห้าบาทสิบบาท อ่าก็เป็นบุญเป็นทานทั้งนั้นนะครับเสริมบารมีให้กับตัวเองแอดเปิลก็งวดนี้จะพาปลดหนี้แน่นอนรับปากครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ